ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ทั้ง Twitter ทั้ง Instagram ทั้ง Facebook รวมถึงนักมวยปล้ำตัวเก่งๆเก่าๆ มาแสดงความยินดีกับบ็อบบี้ แลชลีย์ครับ สิบหก ปีที่เขารอคอยและปีที่ สิบเจ็ด ประสบความสำเร็จ สวัสดีครับหลานๆครับ six one nine by น้าติง วันนี้ก็สบายๆนะครับ ช่วง Wrestlemania ครับ วันที่น้าติงกำลังคุยกับหลานๆอยู่เนี่ยกำลังปล้ำอยู่ เป็นวันที่สองครับ แต่ว่าวันแรกนี่ก็ได้ทราบข่าวแล้วว่าบ็อบบี้ แลชลีย์ครับ ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ ชนะดรูมาอินไต เดี๋ยวรายละเอียด Wrestlemania เรามาคุยกันวันหลังครับ มันมีคำพังเพย ของไทยเลยนะครับว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นน้าติงว่ามันไม่ใช่ของไทยประเทศเดียวแล้วครับ ทั่วโลกเลย หนึ่งในตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดก็คือบ็อบบี้ แลชลีย์ครับ บ็อบบี้ แลชลีย์พยายามจากก้อนโคลนตมเลยนะครับ กลับมาครองความยิ่งใหญ่ในวงการมวยปล้ำโลก โดยเฉพาะของ WWE ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกได้ มาดูประวัติเขานิดหนึ่ง ก็บ็อบบี้ แลชลีย์ครับ ชื่อจริงก็คือแฟรงกี้ โรเบโต แลชลีย์ครับ เป็นคนอเมริกันนะครับ เกิดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ถ้านับอายุก็โอ้โหเยอะนะฮะ เจ็ดหก แปดหก เก้าหก สองพันหก สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สี่สิบห้า ปีครับ ก็ถือว่าเยอะนะ คุณพ่อเป็นทหารนะฮะ ก็เลยย้ายที่บ่อย แต่ว่าก็ในที่สุดก็ได้ประจำการอยู่ที่เมืองแคนซัสซิตี้นะครับ แล้วก็เรียนมัธยมมหาวิทยาลัยอยู่ที่นั่นแหละครับ ได้เป็นนักมวยปล้ำระดับแชมป์มัธยมของประเทศเลยนะครับ เพราะว่าการได้เรียนที่แคนซัสเนี่ย พอเรียนจบก็จะได้เป็นทหารเหมือนพ่อนะฮะ แต่ว่าพอเป็นนักมวยปล้ำสมัครเล่นนี่ เก่งมากครับ แข็งแรงเก่ง ถูกเรียกตัวคัดทีมชาติชุดไปแข่งโอลิมปิก เป็นทีมชาติสหรัฐนะครับ แต่ว่า โชคไม่อำนวยครับ บ็อบบี้ แลชลีย์ก็เจ็บ หัวเข่า เจ็บจริงเลยนะฮะ ก็เลยไม่สามารถที่จะไป คัดตัวทีมชาติต้องถอนตัวนะครับ ไปถอนตัวทีมชาติแต่ว่าการที่ถอนตัวทีมชาติก็เลย อ่ะ turn pro ดีกว่าเป็นนักมวยปล้ำ อาชีพนะครับ ไว้ปล้ำตามค่ายเล็กๆนะครับ ปล้ำมาเรื่อยๆ พัฒนาฝีมือมาเรื่อยๆ จนกระทั่ง ย้ายมานะครับ อี ซี ดับเบิลยู ไป W อะไรก็แล้วแต่นะครับ จนย้ายมาใน SmackDown ครับ ครั้งแรกเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้า ด้วยการเอาชนะไซมอนดีนครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรก พอชนะไซมอนดีน เฮ้ย ช่วงนั้นเนี่ยบร็อกเลสเนอร์กำลังดังครับ หนอกใหญ่ขาวแข็งแรงตัวผิวขาวนะฮะ บ็อบบี้ แลชลีย์มาเปิดตัวมั่งนะน้าติงกำลังพากย์อยู่ที่ True Vision มาเปิดตัวปั๊บ โอ้โห อย่าบอกใครครับ เหมือนกัน ผิดกันที่ผิวสี ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ ก็ น้าติงก็ยังเรียกหน้าตา โอ้ ใสซื่อบริสุทธิ์ครับ ตากลมบล็อกเลย ฉายาน้าติงตั้งเลย สิงห์ขนองนาครับ ช่วงนั้นมันจะมีโฆษณา อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับน้าติงก็ตั้งสิงห์ขนองนา ก็เลยได้รับ สมญานามจากคนไทยนะ พอเปิดตัวศึกใหญ่เลยนะ มาเปิดตัวชนะ SmackDown ละ ก็ไปเปิดตัวในศึกใหญ่ เจอกับไซมอนดีนอีกนะ ก็ในศึกศึก No Mercy ครับ ชนะอีกนะ ชนะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ จน ได้เป็นนักมวยปล้ำ เขาเรียกว่า Rookie of the Year ครับ นักมวยปล้ำหน้าใหม่ยอดเยี่ยม ปล้ำมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเอาชนะออร์แลนโดจอร์แดน การชนะออร์แลนโดจอร์แดนเนี่ย ก็เลยทำให้บ๊อบบี้ แลชลีย์สามารถเข้าไปอยู่ในทีม SmackDown นะฮะ เข้าไปในทีมตัวแทน SmackDown เพื่อที่จะไป ปล้ำแข่งกับทีมตัวแทนของ RAW ตอนนั้นเขารวมทีมกันแล้วนะครับ ในศึกท้ายปีของ อ่า WWE นั่นก็คือ Survivor Series โอ้โห ได้รับเลือกขนาดนั้นนะครับ แล้วพอปี สองพันหก ก็ได้รับเลือกเข้าไป ขึ้นปล้ำ ในศึก Royal Rumble เป็นคนแรก Royal Rumble นี่ก็คือเส้นทางการไป Wrestlemania นะครับ แต่ก็ ถือได้ว่าพอได้ไปแล้ว ก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ สิงห์ขนองนาของเรา แล้วก็ได้เข้าร่วมใน Wrestlemania ครั้งแรกที่ถือว่าเป็น Super Bowl ของวงการมวยปล้ำ WWE นะครับ ใน Wrestlemania ครั้งที่ ยี่สิบสอง อืม แล้วก็ เป็นเป็นแมตช์ที่ ชิงกระเป๋า Money in the Bank กระเป๋าที่จะได้ เป็น ลิขสิทธิ์หรือตัวแทนในการที่จะไป ชิงแชมป์โลกเมื่อไหร่ที่ไหนเมื่อได้มาก็ได้นะครับใน ในการเป็น ผู้ถือกระเป๋า นะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆก็แล้วกันแต่ว่า ประวัติดีกรีแชมป์เนี่ย ได้แชมป์ ที เอ็น เอ นะฮะ Impact สี่สมัย ได้แชมป์ X Division หนึ่งสมัยอันนี้พวกแชมป์ใหญ่ๆนะแชมป์เล็กๆแชมป์เวทีอ้อมน้อย <laughs> ไม่เอาเวทีเทพประสิทธิ์ พัทยาอะไรไม่เอานะครับ แล้วก็ได้แชมป์ อี ซี ดับเบิลยู สองสมัยแชมป์ Intercontinental สองสมัยแชมป์ ยู เอส สองสมัยก่อนที่จะได้แชมป์โลกนะฮะได้แชมป์ ยู เอส ได้รางวัล Slammy Award คือทุ่มดีหนึ่งครั้ง ได้ Rookie of the Year อย่างที่น้าติงเล่าให้ฟังก็ในปี สองพันห้า ได้เป็นนักมวยปล้ำพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมนะครับในปี สองพันหก ปัจจุบันนะก็ได้แชมป์ WWE เส้นทางที่มาของการเป็นแชมป์ WWE เนี่ยนะติงเล่านิดนึงนะครับ ดรู แมคอินไตร์ นะเป็นแชมป์ในช่วงนั้นนะครับเป็นแชมป์ WWE นะครับมันก็มีศึกขั้นก่อน ก่อนจะ มาถึงแมตช์ อ่า Wrestlemania นั่นก็คือ เขาเรียกว่าเป็นแมตช์ ปล้ำในกรงเหล็กนะฮะ การปล้ำในกรงเหล็กเนี่ย โดยมีดรู แมคอินไตร์ป้องกันแชมป์นะครับ ศึกนั้นเราเรียกกันว่า Elimination Chamber ดรู แมคอินไตร์จะต้องป้องกันแชมป์กับอดีต ผู้ท้าชิงหรืออดีตแชมป์ WWE ทั้งหมดห้าคน ห้าคนก็ มีทั้งดรู แมคอินไตร์นะครับเชมัสซึ่งตอนนี้ก็มาเป็นคู่ปรับกับดรู แมคอินไตร์แล้วก็ เอ เจ Styles นะฮะ The Miz ซึ่งช่วงนั้นก็ถือกระเป๋า Money in the Bank อยู่แล้วก็ คนอื่นๆอีกคนหนึ่งที่เป็นแชมป์ปรากฏว่า The Miz เนี่ยขอถอนตัว เพราะว่าบอกเจ็บไม่ไหวไม่เอาถอนตัว ก็เลยทำให้ เลือกเอาโคฟี่คิงสตันขึ้นมาปล้ำแทน ใน Elimination Chamber นะครับปล้ำกันไปปล้ำกันมาปรากฏว่า ดรู แมคอินไตร์ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ นะครับ ปราบ ในห้าคนนั้นหมดเลย นะ ก็ดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมพอป้องกันแชมป์ได้เหนื่อยเหนื่อย เอ้าอยู่ดีๆครับบ็อบบี้ แลชลีย์ครับ ซึ่งในแมตช์วันนั้นเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ปล้ำเพราะเขาไม่เคยได้แชมป์แต่ว่าเขาไปป้องกันแชมป์นะ กับลิดเดิลเป็นแชมป์ ยู เอส แล้วเสียแชมป์ เหมือนกับว่าหงุดหงิดขึ้นมา ลอบทำร้ายเล่นงาน ดรู แมคอินไตร์ใส่ Hurt Lock Hurt Lock ก็คือใส่ Full Nelson ขยี้ขยี้ขยี้โอ้โหอะไรกันเนี่ย ใส่ Full Nelson เล่นงานดรู แมคอินไตร์จน หมดเลยแทบจะสิ้นสติเลย เหมือนกับว่าไประบายอารมณ์อ่ะเฮ้ยอยู่ดีๆเว้ยเดอะมิซขอใช้สิทธิ์ Money in the Bank วันนั้นเลยครับอ้าวแล้วมึงไม่เจ็บหรอวะเนี่ยเอาไม่เจ็บครับ เดอะมิซ ใช้สิทธิ์ Money in the Bank ครับ แล้วก็เป็นฝ่ายชนะ เป็นฝ่ายชนะซะด้วย ได้แชมป์ครับ ได้แชมป์ WWE ไปครอง ไอ้นี่ร้ายกาจนัก ร้ายกาจนักจริงๆ เดอะมิซ หลังเวทีครับไอ้เดอะมิซเนี่ยมันไปฮั้วกับ บ็อบบี้ แลชลีย์ครับ ว่าเฮ้ย เอ็งขึ้นไปจัดการกับดรู แมคอินไตร์นะ เอาให้หมอบกระแตตุ๋ยเลยเดี๋ยวเขาใช้สิทธิ์ Money in the Bank แล้วเขาจะเปิดโอกาสให้ อ่าบ็อบบี้ แลชลีย์ท้าชิงแชมป์ ในสัปดาห์ต่อไป โอ้มันมีแผนนะครับ ไอ้เดอะมิซมันก็เลยได้แชมป์ไป ความแตกครับเพราะว่า ทางด้านของบ็อบบี้ แลชลีย์ก็มาทวงสิทธิ์นะฮะมาทวงสิทธิ์ในการที่จะ ท้าชิงแชมป์เดอะมิซก็อ้างนู่นอ้างนี่เจ็บนู่นเจ็บนี่ไม่พร้อมท้องเสียอะไรก็ว่ากันไปสัปดาห์แรกก็ไม่ปล้ำสัปดาห์ที่สองอย่างงู้นอย่างนี้ จนเชนแม็กแมนทนไม่ไหวครับ ให้มาปล้ำมันก็บอกเจ็บอะไรอ่ะ ยังไงก็ต้องปล้ำครับ มันวิ่งหนีครับขึ้นเวทีวิ่งหนีอีกเอาไอ้เวรวิ่งทำไมวะก็ไม่เอานี่ คือยอมแพ้ฟาวยอมอะไรเนี่ยแชมป์ยังยังอยู่เอาไอ้นี่ก็หลอกนี่ครับ หลอกทางด้านของบ๊อบบี้ แลชลีย์ ไม่ยอม เชนบอกเอาให้ปล้ำอีกยังไงก็ต้องปล้ำวันเนี้ย ปรากฏว่าให้ปล้ำแบบ lumberjack นั่นก็คือเอานักมวยปล้ำของ WWE ซึ่งทุกคนหมั่นไส้ไอ้เดอะมิซทั้งนั้นน่ะไอ้แชมป์ขี้ขลาด รอบเวทีครับ ถ้าเดอะมิซวิ่งหนีก็จับเหวี่ยงขึ้นมา เท่านั้นแหละครับบ๊อบบี้ แลชลีย์จัดการใส่ Hurt Lock เล่นงานเดอะมิซแตะพื้น tap ยอมแพ้ บ๊อบบี้ แลชลีย์ได้แชมป์นะได้แชมป์โลกครั้งแรก มันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยได้แชมป์มาแบบ โกงๆนี่ว่าสีเทาอะ แต่ พอได้แชมป์ปั๊บเนี่ยพอยืนขึ้นไปบนเวทีชูมือ คาดเข็มขัดแชมป์อะไรอย่างเงี้ยครับ เชื่อไหมทั้ง Twitter ทั้ง Instagram ทั้ง Facebook แทบทั้งโลกครับ รวมถึงนักมวยปล้ำตัวเก่งๆเก่าๆ john cena ทริปเปิลเอชใครต่อใครมาแสดงความยินดีกับบ็อบบี้ แลชลีย์ครับ ว่า เฮ้ยคุณเหมาะสมที่จะเป็นแชมป์ถึงแม้ว่าคุณจะไปฮั้วกับเดอะมิซยังไงก็ตามคุณเหมาะสม เออเนี่ยครับ โอ้โห เลยกลายเป็นแชมป์แบบ ทำให้ Hurt Business เนี่ย โอ้โห เป็น เป็น เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะ ภายใต้การนำของ เอ่อ เอ็ม วี พี นะครับ แล้วก็ เจ้าเชลตันเบนจามินนะครับ แล้วก็คู่ของเชลตันเบนจามินเขาเขาได้แชมป์ tag team นะครับ นะครับ แต่ว่า ทางด้านของบ็อบบี้ แลชลีย์ก่อนหน้านั้นก็ได้แชมป์ ยู เอส แล้วมาเป็นแชมป์ครับ แล้วต่อไปจะแตกทีมเดี๋ยวน้าติงเล่าให้ฟังวันหลังนะครับ เนี่ยครับ สิบหก ปี แห่งการรอคอยครับ สิบหก ปีแห่งความหลังจริงๆแล้วเขาได้แชมป์ปีที่ สิบเจ็ด ปล้ำมา สิบเจ็ด ปีครับ สิบหก ปีที่เขารอคอยแล้วปีที่ สิบเจ็ด ประสบความสำเร็จ นี่แหละครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ ไม่ว่าเขาจะอย่างไรก็ตามนะครับ ก็ต้องดูกันนะครับว่าบ็อบบี้ แลชลีย์เนี่ย จะ แข็งแกร่งแล้วก็จะดุดันต่อไปหรือเปล่านะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับน้าติงแล้วก็ทีมงานลาไปก่อน พบกับ six one nine by น้าติงได้ใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ